ทางฝ่ายท่านเจ้าคุณมนูก็ดูจะไม่พอใจฝ่ายเราอย่างมาก ส่วนยายอารีก็คงจะทำสิ่งใดไม่ได้ เว้นเสียจากอาการเศร้าซึมทุกข์ระทม เจ็บปวดและอับอาย น้ำเสียงของพญาเรืองวุฒิสั่นเครือเมื่อพูดไปถึงบุตรสาวคนเล็กของท่านอย่างปวดใจ เพียงแต่ยังไม่ทันเอ่ยไปถึงยอดชู้รักของคุณหญิงอิ่มใจ ผู้ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งความเลวร้ายที่เกิดขึ้นมาในครัวเรือนของท่าน อีฉันเป็นคนผิดเองเจ้าค่ะ เรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นมาในครัวเรือนเราทั้งหมดเป็นเพราะอีฉันเพียงคนเดียว แต่หากคุณพี่จะไม่ทรยศรักอีฉันแล้ว ไปมีอีนางบ้ากาหลงเป็นเมียลับอีกคน ชีวิตอีฉันและทุกคนในเรือนเราก็คงไม่ต้องมาพบพานกับความวิบัติเยี่ยงนี้ดอกเจ้าค่ะ ท้ายเสียงเริ่มจะสั่น เมื่อพูดจบคุณหญิงอิ่มใจก็ปล่อยมือจากที่เกาะกุมอยู่กับข้อมือของสามีที่ยึดไว้ ทรุดกายลงนั่งพับเพียบกับพื้นแม่ธรณีเบื้องหน้าท่าน แล้วก้มหน้าลงร้องไห้ น้ำตาหยดต้องปลายเท้าพญาเรืองวุฒิ ท่านรู้สึกอุ่นๆ จึงก้มลงมอง ภาพสตรีผู้เคยเป็นภรรยาคู่ยาก เคยเป็นคนที่ท่านรักมาก มากจนไม่อาจจะนิ่งดูดายได้ จนต้องวิงวอนต่อเจ้าคุณพ่อของท่านให้รีบยกขันหมากมาสู่ขอเธอแต่โดยเร็วด่วน เคยร่วมทั้งทุกข์และทั้งสุขกันมา ซึ่งนั่งปริเวทนาอยู่ที่แทบเท้าท่าน เป็นภาพที่ชวนให้ต้องสลดหดหู่ในหัวใจอยู่ไม่น้อย ยิ่งหวนคิดไปถึงอดีตที่เคยรัก เคยเอื้ออาทรต่อกัน คุณหญิงอิ่มใจก็ใช่ว่าจะมีแต่ความเลวร้ายแต่ที่ไหน เธอก็ยังมีความดีงามทั้งแก่ท่านอยู่บ้าง กับถ้อยคำตัดพ้อที่ได้ผ่านหูไปเมื่อครู่ ก็ยิ่งให้ใจอ่อนวาบลงด้วยความสงสาร จึงก้มหน้ามองร่างที่ยังคงนั่งพับเพียบแล้วสะอื้นให้ จนหัวไหล่ห่อด้วยอ้ำอึ้งอยู่เป็นครู่ ท่านจึงเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงอันอ่อนละห้อย ฉันไม่ถือโทษคุณอิ่มละ แต่ในยอดเราคุณอิ่มจะทำอย่างไร ท่านตัดสินใจเอ่ยไปถึงชื่อบุคคลที่ท่านแสนเกลียดชัง และขยักแขยงอย่างที่สุด พลางถอนใจใหญ่ เพราะหากยังคงปล่อยให้ยอดอยู่ลอยหน้ากับเรือนท่าน เห็นทีว่าเรื่องเลวร้ายและความยุ่งยากคงไม่จบลงง่ายๆแน่ ซ้ำก็ยังอาจมีปัญหาอันหนักหน่วงตามมาอีกหลายอย่าง คุณหญิงอิ่มใจอึ้ง นั่งก้มหน้านิ่ง ลูกก็รัก แต่ชายที่เป็นชู้รักก็ยังคงสมัครใจรักอย่างไม่เสื่อมคลาย เห็นคุณหญิงอิ่มใจยังคงนิ่งด้วยอาการอึดอัด ท่านจึงเข้าใจ เพราะรู้ถึงเงื่อนไขที่ท่านตั้งขึ้น มันอาจง่ายสำหรับท่าน แต่อาจเป็นสิ่งที่ยากยิ่งต่อการตัดสินใจสำหรับคุณหญิงอิ่มใจ ดุจเดียวกับที่ท่านเองก็ไม่อาจตัดสินใจให้ขาดจากกาหลงและจันทาได้ ท่านจึงเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา และด้วยความรู้สึกอันเห็นอกเห็นใจต่อคุณหญิงอิ่มใจเป็นอย่างมาก คงเป็นเรื่องที่คุณอิ่มอาจตัดสินใจยากอยู่สักหน่อย แต่ฉันก็จะไม่บีบบังคับคุณอิ่มในขณะนี้หรอกนะ ขอให้คุณอิ่มได้คิดเองและเลือกปฏิบัติเอาเองเถอะนะ พูดจบท่านก็ก้าวเดินหายจากไปในท่ามกลางความมืด เดินเอามือไพล่หลังกลับไปยังเรือน ชื่นซึ่งบังเอิญสวนขึ้นลงจึงหยุดยอบแทบข้างกระไดเรือน ท่านเจ้าคุณเรืองวุฒิเห็น แต่ทำมองเหมือนไม่เห็น นี่ก็อีกคนที่เป็นตัวก่อความเดือดร้อนเข้าสู่เรือนท่าน หากจะไม่มีบ่าวที่ชื่อชื่นอยู่กับเรือน คุณหญิงอิ่มใจก็คงจะไม่รู้จักกับบ่อนคุณหลวงวรนาถ แล้วบ่าวที่ชื่อยอดด้วยเยี่ยงกัน ท่านหรี่ตามองชื่นนิดๆ แล้วก้าวขึ้นกระไดเรือนไปด้วยสีหน้าอันยุ่งเหยิง ชื่นยังคงนั่งตัวสั่นเทิ้มด้วยความหวาดกลัว ยิ่งพญาเรืองวุฒิไม่เอ่ยกระไรออกมาสักคำ ยิ่งหวาดระแวงดุจกับวัวสันหลังหวะอย่างไรก็อย่างนั้นเชียวความหวาดระแวงกลัวยังไม่ทันจะจางหายไปจากใจของชื่น แต่แล้วชื่นก็ต้องมาหวาดผวาขึ้นมาเสียอีก เมื่อสายตามองผ่านความมืดไปพบกับร่างของคุณหญิงอิ่มใจที่กำลังเดินถกผ้านุ่ง หน้าตาบูดบึ้งตรงมายังกระไดเรือน แล้วใช้เท้าข้างหนึ่งเขี่ยร่างชื่นจนเกือบกระเด็น ดีที่เกาะราวกระไดเรือนไว้ทัน ทั้งที่ชื่นก็ยิ้มให้เสียจนหวานฉ่ำอย่างชนิดที่ว่ามดยังอิจฉาและอยากดอมกินในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากงานมั่นของคุณอารีกับคุณบวรต้องล่มลง หัวใจทั้งสี่ห้องของคุณหญิงอิ่มใจก็ต้องมีสภาพแตกสลายไม่ต่างกับหัวใจของคุณอารีบุตรสาว คุณหญิงอิ่มใจจึงรู้จังหวะที่จะเริ่มพร้อมกับตัดสินใจกระทำการสิ่งใดสักสิ่งหนึ่งเพื่อทุกๆคนในเรือน เมื่อคืนนี้ทั้งคืนคุณหญิงอิ่มใจนอนไม่หลับในห้วงแห่งความนึกคิดคอยแต่จะมองเห็นภาพยอดชายชู้รักคู่สวาทกำลังโอ้โลมอยู่กับคุณอารีบุตรสาวคนเล็กมันทำให้หัวใจเธอต้องปวดร้าวเจ็บระบมไปหมดเป็นหญิงอื่นเสียยังดีกว่าที่จะเป็นบุตรสาวของเธอเองมันทั้งเจ็บและอับอายจนอยากให้ตัวเองต้องกลายเป็นขอมแล้วแทรกแผ่นดินหนีเสียให้ไกลแสนไกลความขุ่นข้องคับแค้นใจที่บอกไม่ถูกอยู่เหมือนกันว่าเธอควรมีความรู้สึกเยี่ยงนี้ต่อผู้ใดกันระหว่างตัวของเธอเองกับยอดชู้รักสุดสวาทหรือจะเป็นคุณอารีบุตรสาวคนเล็กที่เธอแสนทนุถนอมแม้ยุงสักตัวยังไม่อาจเข้าใกล้ได้แต่แล้วบุตรสาวที่เธอรักยิ่งปานดวงใจก็ต้องสูญเสียความสาวให้แก่คนที่ได้ชื่อว่าเป็นน้าชายของหล่อนแต่หากซ่อนความจริงไว้ที่ว่าเขาคือชายชู้ของเธอต่างหากและด้วยความผิดพลาดในครั้งนี้ของเธอเองจึงทำให้เธอต้องมีชีวิตเหมือนตัวคนเดียวขาดผู้เหลียวแลเพราะทุกๆคนล้วนตกอยู่ในภวังค์แห่งความขมขื่นใจด้วยกันทั้งสิ้นยิ่งกับพระยาเรืองวุฒิยิ่งแล้วแม้หน้าของเธอเขาก็ยังไม่อยากมองเขาชังเธออย่างที่สุดไม่เพียงแต่หน้าที่ไม่อยากพบหากแต่เสียงของเธอเขาก็ยังไม่อยากจะได้ยินส่วนลูกๆต่างคนต่างก็อยู่ในที่ทางของแต่ละคนคุณอุ่นจิตกับคุณอารีต่างก็หมกตัวอยู่แต่ภายในห้องนอนของแต่ละคนส่วนคุณอติเทพก็ทำเหมือนจะหลบหน้าหลบตาเธอเขามักออกจากเรือนแต่เช้าตรู่อ้างต้องรีบไปทำงานที่กระทรวงเหมือนพญาเรืองวุฒิบิดาคุณหญิงอิ่มใจซบหน้าลงกับเข่าสงสารตัวเองและลูกๆจนน้ำตาที่เหือดแห้งกลับไหลรินออกมาอีกดวงตาเปียกๆแห้งๆอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อคืนวานจนกระทั่งวันนี้และมันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่คุณหญิงอิ่มใจก็ให้คำตอบแก่เธอเองไม่ได้เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาแต่หน้าเรือนคุณหญิงอิ่มใจไหวตัวนิดนึงแล้วกลับซบนิ่งอยู่ในท่าเดิมพระยาเรืองวุฒิจะมาหาหรือ ไม่น่าจะเป็นไปได้ท่านโกรธเธอแม้หน้าก็ยังไม่อยากมองฝีเท้านั้นมาหยุดอยู่เบื้องหน้าเธอหลงผิดคิดว่าเป็นพระยาเรืองวุฒิแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมองดูหน้ากลับไม่ใช่เป็นคนที่คุณหญิงอิ่มใจทั้งรักและทั้งแค้นคุณหญิงอิ่มใจรีบเปลี่ยนท่านั่งเป็นลุกขึ้นยืนจ้องมองหน้าเขาอย่างสุดแสนแค้นและเดือดดาลใจคุณอิ่มยังไม่หายโกรธฉันอีกหรือยอดทอดเสียงอ่อนเสียงหวานโผเข้าสวมกอดร่างคุณหญิงอิ่มใจไว้แนบแน่นกับอกกว้างเธอพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากอ้อมกอดเขาแต่ยิ่งพยายามร่างทั้งร่างยิ่งเหมือนถูกรัดแน่นมากยิ่งขึ้นซ้ำปลายจมูกอันโด่งเป็นสันของเขายังคงซอนไซไปทั่วลำคอขาวของเธอความใกล้ชิดความเสน่หาแต่หนหลังที่เธอพยายามสลัดออกไปจากความรู้สึกบัดนี้มันได้หวนกลับคืนมาสู่ใจของเธออีกครั้งทั้งที่พยายามจะไม่นึกถึงพร้อมกับคร่ำครวญถึงแต่ความเลวร้ายที่เขาได้กระทำต่อบุตรสาวคนเล็กของเธอแล้วความรู้สึกอันอ่อนเปียกก็ได้ก้าวเข้ามาแทนที่ของความพยายามเข้มแข็งของเธอเสียงอันอ่อนหวานและคนอ่อนเศร้าจึงหลุดออกมาจากริมฝีปากบางของเธอทำไมยอดต้องทำกับยายอารีถึงเพียงนั้นด้วยรู้ไหมว่าฉันเจ็บปวดเหลือเกินกับการกระทำของยอดฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจมันเป็นเพราะความเข้าใจผิดฉันหลงคิดว่ายายอารีคือนางหน้าจันทร์ครึ่งดวงและอีกอย่างในกระท่อมร้างนั่นน่ะมันก็มืดอีกด้วยยกโทษให้ผัวด้วยเถิดนะคนดีของผัวผัวผิดไปแล้วเขาพยายามพูดจาหวานล้อมให้เธอใจอ่อนทั้งน้ำเสียงอันอ่อนหวานและท่าทางเจ้าชู้ไก่แจ้จากเขาทั้งกอดทั้งจูบและกอดจูบอย่างไม่เลือกที่ทางอีกด้วยจนคุณหญิงอิ่มใจต้องสลัดร่างออกจากวงแขนเขาขณะที่ร่างเขาเองก็เริ่มอ่อนระทวยและเสแสร้งทำงอนสะบัดหน้าค้อนขวับก้าวฉับฉับหายเข้าไปในห้องนอนดุจให้ท่าอย่างเป็นในๆยอดสยะยิ้มอย่างรู้เท่าทันกับกิริยาอาการของคุณหญิงอิ่มใจ ยกมือขึ้นลูบปากที่มีหนวดบางๆก่อนก้าวตามเธอเข้าไปในห้องนอนปิดประตูห้องดังโครมแล้วก้าวเข้าไปรวบร่างเธอไว้กับอ้อมแขนอีกครั้งระดมจูบไปทั่วเรือนร่างก่อนประคับประคองเธอพาไปยังเตียงนอนอันเปรียบเสมือนวิมานระหว่างเขากับเธอหลังจากที่ได้ปล่อยตัวปล่อยใจให้หลงระเริงไปกับเสน่หาจากยอดในอีกครั้งเมื่อรู้สึกตัวและตื่นขึ้นมาขณะที่นอนซบอยู่กับอกกว้างเขาหยาดน้ำตาของเธอก็ได้ไหลรินออกมาอีกนึกแค้นใจตัวเองที่ปล่อยให้ตัณหาราคะมีอำนาจเหนือจิตใจตัวเองและเหนือไปกว่าความเป็นแม่ของลูกๆทั้งสามเธอเลวเลวเหลือเกินหากลูกๆทั้งสามรู้ว่าเธอเลวจนถึงเพียงนี้ลูกๆทั้งสามคนก็คงชังหน้าเธอดุจเดียวกับที่พญาเรืองวุฒิต้องชังหน้าเธอ แล้วเธอจะล้างบาปครั้งนี้ได้อย่างไรไม่มีไม่มีหนทางใดเลยที่เธอจะมองเห็นว่าจะล้างบาปอันนี้จากใจเธอได้ซ้ำเหตุการณ์จากเมื่อครู่ยิ่งเหมือนตอกย้ำถึงความเลวของเธอหัวอกของคนที่เป็นแม่ ลูกใครๆก็รักแม้จะมีบางคราวที่หลงระเริงไปกับโลกีไปบ้างนั่นก็เป็นเพราะเธอยังเป็นมนุษย์มีเลือดเนื้อและจิตใจย่อมมีโอกาสทำสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นมาได้แต่กระนั้นเธอก็สำนึกถึงความผิดแล้วน้ำตาแห่งความชอกช้ำใจไหลออกมาอาบหน้าคุณหญิงอิ่มใจเม้มริมฝีปากกัดฟันแน่นความอาดูรสงสารเวทนาที่มีต่อบุตรยิ่งแล่นขึ้นมาจนรู้สึกปวดแน่นหน้าอกอนิจจากรรมหนอกรรมที่เธอสร้างขึ้นมาเองแท้ๆแต่ผู้ที่รับกรรมต้องเป็นสายเลือดในอกของเธอเองทำไมจึงไม่เป็นนางจันทานางหน้าจันทาครึ่งดวงนั้นทำไมคุณหญิงอิ่มใจครุ่นคิดอย่างเจ็บปวดร้าวรานในหัวใจพลันเธอก็ลุกขึ้นยืนเดินตรงไปยังกระจกยืนมองหน้าเธอเองในกระจกแล้วบอกตัวเองว่านี่หรือคนที่เป็นแม่แม่เลวมากถึงเพียงนี้เชียวหรือแม้เธอเองก็ยังไม่อยากมองหน้าของเธอเองทางกระจกเงาเธออยากหนีหนีไปให้ไกลจากทุกคนบนเรือนแห่งนี้แล้วเธอก็ตัดสินใจหนีไปจริงๆและสถานที่ที่เธอคิดว่าเธอควรที่จะไปมากที่สุดนั่นก็คือบ่อนคุณหลวงวรนาถเธอจะยึดเอาบ่อนคุณหลวงวรนาถนี่แหละที่เป็นเรือนตายของเธอสมแล้วกับหญิงชั่วเยี่ยงเธอเวลาเย็นต่อค่ำอากาศเริ่มขมุกขมัวท้องฟ้าเป็นสีเทาเข้มดวงดาวสีเหลืองดูวับแวมปรากฏขึ้นเต็มท้องฟ้าเวลายิ่งผ่านพ้นไปดาวก็ยิ่งหนาตาขึ้นแสงแห่งประกายดูแรงจัดเหมือนแสงไฟดวงเล็กดวงน้อยนานาสีที่สลับซ้อนอยู่ตามสุมทุมและเถาไม้เลื้อยในบริเวณเรือนพญามนูซึ่งดูเปล่งแสงจ้าจัดขึ้นทุกทีที่ความมืดค่อยคืบคลานเข้ามาร่างชายหนุ่มยังคงนั่งกอดเข่าสายตามองผ่านความมืดออกไปอย่างไร้จุดหมายใดร่างสูงของพญามนูก้าวเข้ามาหาบุตรชายอย่างเวทนาแล้วใช้มือตบลงที่บ่าเขาแผ่วเบาก่อนทรุดกายลงนั่งเคียงข้างกับบุตรชายยังไม่ลืมยายอารีอีกหรือตาบวรถามเสียงอ่อนโยนดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยแววอาทรชายหนุ่มหันมองหน้าบิดาแล้วยิ้มจางๆผมลืมหมดแล้วครับคุณพ่อลืมหมดแล้วแต่ทำไมยังมานั่งกอดเข่าอยู่คนเดียวในสวนล่ะตาบวรชายหนุ่มยิ้มจางๆอีกนึกคำนึงไปถึงชื่อหล่อนอารีชื่อนี้เขาเกลียดนักขยักขยงหล่อนและไม่มีวันให้อภัยกับสิ่งที่หล่อนกระทำต่อเขาแต่เขาจะทำยังไงเมื่อใจยังมีห่วงใยห่วงกังวลไปถึงจันทาหญิงสาวผู้อาภัพคนนั้นแม้เจ้าหล่อนจะมีใบหน้าที่แสนอัปลักษณ์หากแต่หัวใจของเจ้าหล่อนก็งดงามเกินยิ่งกว่านางใดที่ว่างดงามอีกมากมายหลายคนนักผมลืมหมดแล้วจริงๆครับคุณพ่อแต่ที่ผมต้องนั่งกอดเข่าในท่าของคนอมทุกข์อยู่เช่นนี้นั่นเป็นเพราะผมนึกห่วงจันทากับแม่กาหลงของเธออยู่หรอกครับไม่รู้ว่าจะถูกทั้งคุณอุ่นจิตและคุณอารีร่วมข่มเหงรังแกสักเพียงใด ได้ฟังคำสารภาพจากใจของบุตรชาย ท่านเจ้าคุณมนูเองถึงกับอึ้งใจที่เวทนาต่อกาหลงหรือผู้ที่ท่านสงสัยว่าอาจเป็นคุณนวลยิ่งปวดร้าวยิ่งขึ้น พ่อเองก็เป็นห่วงสองแม่ลูกคู่นั้นอยู่เหมือนกัน คืนวันฉลองมั่นตาบวรกับยายอารียังชะเง้อมองหา แต่พ่อก็ไม่พบใครสักคน ถามเอาความกับพวกบ่าวไพร่ก็ว่าคุณหญิงอิ่มใจเก็บตัวสองแม่ลูกไว้แล้ว ไม่อยากให้โผล่หน้าออกมา ให้แขกเห็น ต้องเป็นที่อับอายแก่ตัวเธอ กับท่านเจ้าคุณเรืองวุฒิ ท่านเจ้าคุณมนูพูดไปตามที่ท่านได้รับรู้มาจากบ่าวไพร่ที่เรือนพญาเรืองวุฒิ ชายหนุ่มพยักหน้าเห็นด้วยว่าเป็นความจริง ผมอยากช่วยเหลือจันทากับน้าการหลงครับคุณพ่อ แต่ผมก็ไม่อยากจะไปที่เรือนคุณอารีนั่นอีก รอยยิ้มเริ่มปรากฏที่ริมฝีปากอันหนาไปด้วยหนวดของพญามนู เริ่มมองเห็นช่องทางที่จะได้พิสูจน์ความจริงว่ากาหลงกับคุณนวลจะเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่ ถ้าอยากดูแลช่วยเหลือสองแม่ลูกนั่น ตาบวรก็ไปที่เรือนบ่าวสิ พ่อสังเกตดูรู้ว่าเรือนบ่าวมันอยู่เกือบท้ายสุดของสวนเชียวนะ และทางด้านหลังเรือนพญาเรืองวุฒิก็มีทางเข้าออกด้านหลังได้ด้วยนี่ หากตาบวรอยากจะไปดูแลจันทากับกาหลงก็แอบไปทางด้านหลังได้นี่ลูก พญามนูแนะนำอย่างผู้ที่เกิดมานานและช่ำชองกับชีวิต และการที่ท่านต้องการให้บุตรชายต้องแอบเข้าไปหากาหลงและจันทานั้น ใช่ว่าท่านปรารถนาหากกาหลงจะเป็นคนคนเดียวกับคุณนวล แล้วท่านก็จะฉวยโอกาสนั้นสร้างความดีให้คุณนวลได้เห็นใจท่าน จนถึงกับยอมเป็นภรรยาอีกคนของท่าน ท่านเพียงสงสารและต้องการล้างบาปที่เป็นต้นเหตุให้คุณนวลต้องมีชะตาชีวิตที่เปลี่ยนไปจากดอกฟ้าต้องตกต่ำจนถึงกับเป็นนางบ้าและเป็นบ่าวไพร่ของพญาเรืองวุฒิไป ขอบคุณครับ คุณพ่อ ชายหนุ่มยกมือขึ้นพนมไหว้ พร้อมปรากฏรอยยิ้มเกลื่อนใบหน้าหากแต่สายตาที่มองมายังใบหน้าบิดาอย่างสำรวจตรวจตาและเปี่ยมไปด้วยความคลางแคลงใจ ก่อนเอ่ยถามถึงความแคลงใจขึ้นมาว่า เพราะอะไรหรือครับ คุณพ่อถึงดูห่วงใยสองแม่ลูกคู่นั้นเสียเหลือเกิน เพราะพ่อกำลังสงสัยว่ากาหลงอาจเป็นคนคนเดียวกับคุณนวลศรีตบวร ท่านเจ้าคุณมนูตอบไปตามความจริง ไม่ได้ปกปิดบังซ่อนเร้นแต่อย่างไรท่านไม่อาจที่จะเก็บความเจ็บปวดในอดีตได้อีกต่อไป ยิ่งเก็บไว้นานวันก็เสมือนเข็มที่ทิ่มแทงอยู่กลางใจ จะยิ่งทะลุทะลวงมากยิ่งขึ้น จากบาดแผลที่เล็กก็ต้องกลายเป็นบาดแผลที่ขยายใหญ่กว้างมากยิ่งขึ้น และขณะที่กำลังขยายใหญ่ขึ้นนั่นเอง ก็สุดแสนเจ็บในทุกๆขณะที่เริ่มขยาย คุณพ่อครับ ผมจะทำตามที่คุณพ่อต้องการทุกประการ ชายหนุ่มให้คำมั่นสัญญาเสียงนุ่มนวลพญามนูจึงยิ้มอย่างเต็มหน้า มองบุตรชายด้วยแววตาขอบคุณและชื่นชมพึงพอใจ หากบุตรชายท่านกระทำทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยดี นั่นหมายถึงหนามที่ฝังอยู่กับอกท่านมาช้านาน ได้หลุดกระเด็นไปจากหัวใจท่านได้อย่างสมบูรณ์ จันทร์ครึ่งดวงตอนที่ สี่สิบสี่ อุ้งมืออันหนาใหญ่ของพญาเรืองวุฒิทุบลงกับพื้นกระดานข้างกาย หัวใจเต้นแรงราวกับลั่นกลองรบ เมื่อหัวใจที่ยังคอยห่วงใยและกระหวัดไปถึงคุณหญิงอิ่มใจภรรยาที่ท่านเคยรักยิ่งปานดวงใจ หากแต่เธอกลับสนองความรักและความไว้วางใจต่อท่านได้ อย่างปวดแสนทำกับท่าน ท่านทนได้ แต่นี่คุณหญิงอิ่มใจกลับย้อนมาทำกับคุณอารีบุตรสาวคนเล็กของท่าน แม้จะไม่ใช่เป็นตัวของคุณหญิงอิ่มใจกระทำโดยตรง แต่เป็นการกระทำโดยอ้อม โดยมีนายยอดคอยให้ความช่วยเหลือส่งเสริม ให้มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นมาภายในเรือนท่าน ที่เจ็บแสบจนแทบกระอักออกมาเป็นโลหิต นั่นก็ตรงที่แม้ตัวของคุณอิ่มใจเองก็เกิดหายสาบสูญไปจากเรือน โดยที่ทิ้งตัวคนร้ายคือยอดไว้เป็นหนามคอยทิ่มแทงหัวใจท่านและทุกคนในเรือน โดยเฉพาะคุณอารีหล่อนทั้งเจ็บทั้งแค้น จนต้องหลบหน้าหลบตาทุกคนอยู่แต่ภายในห้องนอน แม้ยามจะกินยังต้องรอให้บ่าวคอยส่งข้าวปลาอาหารให้กินจนถึงห้องนอน ส่วนคุณอุ่นจิตก็ยังคงเดินเฉิดฉายไปมาอยู่บนเรือนบ้าง ที่เรือนบ่าวบ้าง สายตาก็คอยจิกใส่พวกบ่าวไพร่จนไม่มีใครกล้าสบตากับหล่อน และยอดก็ยังคงท่าทีเป็นเจ้าของเรือน วางท่าข่มบ่าวไพร่ให้วุ่นวายไปหมด หลายครั้งที่พญาเรืองวุฒิทนดูความหยิ่งยโสจากยอดไม่ไหว จึงมีปากมีเสียงต่อว่าต่อขานขึ้นมากับยอด แล้วผลสุดท้ายก็คือ เจอยอดตอกจนหน้าหงาย ด้วยที่ว่าเขาคือสามีของเจ้าของเรือนนี้ด้วยอีกคนหนึ่ง ช่างหน้าด้านไร้ยางอายสิ้นดี ต้องคอยเกาะชายผ้านุ่งผู้หญิง เพื่อลมหายใจอยู่รอดไปแต่ละวัน ยิ่งครุ่นคิดก็ยิ่งปวดใจ อะไรกันเล่าที่จะสามารถละลายความปวดใจของท่านในยามนี้ได้ดีเท่าเหล้าที่ตั้งอยู่เบื้องหน้า ก็จะไม่มีอีกแล้ว ท่านจึงเอื้อมมือไปหยิบแก้วเหล้าที่บรรจุไว้จนเปี่ยมแก้ว กระดกทีเดียวเกลี้ยงแก้ว ราวหิวกระหายเหล้านั้นเต็มที สายตาทอดมองไปท่าน้ำ หน้าระเบียงนั้นกว้าง ยาวตลอดความยาวของหน้ากระได และท่านก็ได้ใช้ให้บ่าวผู้ชายปูเสื่อเล็ก บนพรมน้ำมัน นั่งกินเหล้าดูเรือดูแพที่ผ่านไปมา ค่อนไปทางมุมในซ้ายของตัวระเบียง ท่านเฝ้ามองดูเรือที่อาจมีบุตรชายคนโตของท่านโดยสารมาด้วย จากที่เขาได้ไปทำบุญที่วัดแต่เช้าตรู่พร้อมบ่าวคู่ใจสองคน คือก้อนกับดำ บ่าวที่เมื่อสมัยยังเป็นเด็กก็เป็นเสมือนเพื่อนเล่นให้แก่ชายหนุ่ม สักครู่เรือก็มา มีคนโดยสารประปราย เพราะยังไม่สายมากนัก ร่างสูงเป็นสง่าของคุณอติเทพ ก้าวลงเมื่อเรือจอดเทียบ และตามมาด้วยก้อนกับดำ แต่ทั้งสองแยกย้ายไปที่เรือนบ่าวพร้อมกับเครื่องของที่ใช้ใส่ของไปทำบุญที่วัด อย่างปิ่นโต เถาหลายๆเถา พระยาเรืองวุฒิก้มต่ำลงอีกนิด สอดส่องสายตาพยายามมองดูให้ถนัดว่าบุตรชายจะก้าวจากเบ่าสองคนไปด้วยหรือไม่ เพราะปกติแล้วเขามักจะชอบเดินไปเล่นแถวเรือนเบ่าเพื่อแอบไปดูแลกาหลงกับจันทาด้วยหัวใจอันอาทรที่มีให้แก่สองแม่ลูก จนท่านรู้สึกละอายใจ ท่านเป็นพ่อของจันทาแท้ๆ แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ดูแลสองแม่ลูกได้เท่ากับบุตรชายคนโตของท่าน หากแต่ความละอายใจในขณะนี้ มันก็ยังมีอานุภาพน้อยไปกว่าความคับแค้นใจที่มีต่อคุณหญิงอิ่มใจกับยอด จนต้องยกเหล้าขึ้นมากระดกอีกครั้ง แต่คราวนี้ยังไม่ทันหมดแก้ว มือใครคนหนึ่งที่กำลังไล่แย่งแก้วเหล้าจากท่าน ท่านจึงเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าอันหล่อคมคายของบุตรชาย ด้วยแววตาเศร้าๆ คุณพ่อดื่มเหล้าอีกแล้วเหรอครับ ตาเทพ ชีวิตของพ่อมันช่างเต็มไปด้วยบาป คนบาปหนาอย่างพ่อมันก็คู่ควรกันแล้วกับเหล้า ขอพ่อเถอะนะ ท่านวิงวอน มือก็ขวักไขว่ไล่แย่งแก้วเหล้าจากบุตรชาย หากแต่ชายหนุ่มกลับตะโกนเรียกชื่นให้มาช่วยเก็บเหล้าไปให้ห่างจากบิดา พร้อมกับต่อว่าชื่นที่ตามใจท่าน เมื่อท่านปรารถนาที่จะดื่มเหล้า ชื่นกลัวจนตัวงอไม่กล้าเปิดปากโต้เถียง ได้แต่ก้มหน้าก้มตา รีบเก็บแก้วเหล้าและขวดเหล้าจนเรียบร้อย ก่อนเดินจากไปโดยเร็ว ทำไมคุณพ่อต้องใช้เหล้ามาเป็นเครื่องช่วยแก้ปัญหาด้วยครับ ปัญหามีไว้สำหรับแก้ไขไม่ใช่สร้างต่อเติมนะครับคุณพ่อได้ฟังถ้อยคำอันแสนกินใจจากบุตรชาย ท่านจึงฝืนยิ้มซ่อนความหม่นหมอง และพยายามทำใจแข็งตอบด้วยน้ำเสียงเรียบที่สุด